สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้ก็ อากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีพายุ ฝนเข้านะครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะ ประมาณวันที่ 16-17 อุณหภูมิก็จะลดลงอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้อุณหภูมิก็จะสูงขึ้น ก็ อุ่นขึ้นนะครับ ทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับการใส่ปุ๋ยครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ เรื่องอากาศเย็นเรื่องลมแรงนะครับช่วงนี้ ก็คือ บรรยากาศมันไม่เป็นใจนะครับ ก็อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับ ก็คือถ้าใส่ไปก็จะ พูดง่ายคือเสียดายเงินค่าปุ๋ยนะครับ ยิ่งแต่ปุ๋ยแพงๆอยู่ ถึงแม้ว่าปุ๋ยจะเป็นอาหารของต้นข้าวก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าใส่ในตอนสภาพ ใส่ตอนในสภาพอากาศไม่ดีเนี่ยอย่างเช่น ช่วงนี้ก็เป็นอากาศเย็น หรือหนาวหรือช่วงลมแรงนี่ครับ ข้าวเขาจะไม่ค่อยกินปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็ตามยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ สภาพอากาศแบบนี้ตอนนี้ ข้าวก็คือได้แต่ยืนจำศีลนะครับ ว่าส่วนใหญ่กระบวนการทำงานภายในต้นข้าว ก็จะทำงานน้อยลงนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจะประหยัดอาหารและก็พลังงาน ก็คงเหลือแค่กระบวนการหายใจเพื่อรักษาชีวิตนะครับ ก็คืออาหารใหม่เนี่ยสร้างไม่ได้นะครับเราใช้อาหารเก่าที่สะสมในต้น ในใบไปก่อนนะครับ อาหารใหม่ก็คือปุ๋ยที่พวกเราจะพยายามใส่ในช่วง นี้นะครับ ทีนี้อาหารเก่าก็คือที่เขาสะสมไว้ในต้น เขาจะนำตัวนั้นไปใช้ก่อนนะครับ เมื่ออาหารหมดก็ต้องเริ่มสลายอาหาร ในใบมาใช้ก็คือ จะสังเกตว่าข้าวใบจะเริ่มเหลือง นี่ก็คืออาหารหมด เขาก็จะ สลายอาหารในใบในลำต้นมาใช้นะครับ แล้วก็ทิ้งใบเก่า ข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็ดึงอาหารมาประทังชีวิต แล้วก็ทิ้งใบถัดไปถัดไปตามอายุใบนะครับ เพื่อต่อชีวิตจนกว่าอากาศจะดีขึ้น แล้วก็จึงเริ่มสร้างอาหารใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการของข้าวนะครับ สังเกตว่าข้าวช่วงนี้จะเหลือง เพราะว่า สภาพอากาศหนาวนะครับ กระบวนการทางเคมีต่างๆ กลับมา ทำงานปกติได้ก็เฉพาะช่วง อากาศอุ่นขึ้นนะครับ ข้าวใครจะเหลืองมากน้อยนี่หรือยังเขียวปกตินอกจากสายพันธุ์ข้าวเองก็ยังขึ้นอยู่กับการดูแล ก่อนหน้านี้นะครับ อย่างเช่นช่วงอากาศปกติ ถ้าใครดูแลดี ใส่ปุ๋ยบำรุงดีก็จะ ตัวนั้นก็จะทนได้นานนะครับ ข้าวก็จะเขียวนานกว่าปกติกว่านาอื่น จะสังเกตนะครับ สังเกตว่าช่วงนี้หลายๆ คนก็ หลายๆแปลงก็ข้าวจะเหลืองนะครับ ซึ่งในเมื่อรากไม่ดูดปุ๋ยเนี่ย รากกินปุ๋ยไม่ได้ช่วยทางใบก็ยังดีนะครับ ก็คือยังพวกกรดอะมิโนหรือสลายตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำตาลทางด่วน ตอนนี้ก็ระวังเรื่องเชื้อรานะครับ ควรผสมยาเชื้อราไปด้วยนะครับ แล้วก็พวกธาตุอาหารรองธาตุเสริมนะครับ อย่างเช่นพวกซิงค์นะครับ ตัวนี้สังกะสีนะครับจะ ก็เรียกว่าจะช่วยพยุง ต้นให้รอดในช่วงอากาศหนาวนะครับ ให้ทนร้อนทนหนาว อีกตัวหนึ่งก็คือบีเทนนะครับ ตัวนี้ยาโดบเข้าทำงานนะครับ ทางใบนี่ก็ช่วยเหลือให้ผ่านไปได้ในช่วงอากาศดีขึ้น ถ้าช่วงอากาศดีขึ้นเราก็ค่อยไปใส่ปุ๋ยเม็ดหรือใส่ทางดินนะครับ อย่างน้อยก็ให้สภาพอากาศใกล้เคียงปกติสัก 3-4 วัน ก็ค่อยหว่านปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ หลายคนก็จะ ประสบกับปัญหาเรื่อง ของข้าวไม่กินปุ๋ยช่วงอากาศเย็นลมแรงนะครับ ก็ฉีดพวกซิงค์พวกสังกะสีทางใบไปก่อนนะครับ แล้วอากาศอุ่นขึ้นก็ รีบหว่านนะครับ กระบวนการของต้นข้าวก็จะทำงานปกติ ครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไปมากกันน้อยนะครับจะผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับครับขอบคุณครับ